แพทย์แนะ 8 วิธีกินอาหารให้ปลอดภัย ป้องกันอาหารติดคอ หากเกิดเหตุการณ์ให้รีบปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า จากกรณีเน็ตไอดอลชื่อดัง ประสบเหตุการณ์เศษอาหารติดหลอดลม ส่งผลให้ขาดอากาศหายใจ จนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราเป็นเวลานานถึง 3 เดือน ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาเหตุการณ์สิ่งแปลกปลอมที่อุดกั้นทางเดินหายใจเกิดขึ้นได้บ่อย โดยเฉพาะในเด็กเล็ก เช่น กระดุม เหรียญ น็อต ลูกอมติดคอ สำหรับในกลุ่มผู้ใหญ่มักเกิดจากการกินอาหารชิ้นใหญ่หรือเคี้ยวไม่ละเอียด จึงเกิดการติดคอและปิดกั้นหลอดลมจนขาดอากาศหายใจได้ เมื่อพบเด็กหรือผู้ใหญ่มีอาการสำลัก หรือสิ่งแปลกปลอมติดคอ ถ้ายังไอแรงๆได้ พูดได้และหายใจเป็นปกติไม่ต้องทำอะไร แต่ควรรีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที อย่าพยายามใช้นิ้วล้วงคอ เพื่อเอาสิ่งแปลกปลอมออก เพราะอาจจะไปดันสิ่งแปลกปลอมให้เข้าไปอุดกั้นทางเดินหายใจจนเกิดอันตรายได้ ส่วนกรณีรุนแรงหายใจไม่ได้ ไอไม่ได้ หรือผู้ป่วยหมดสติ ให้โทรแจ้ง 1669 และรีบปฐมพยาบาล โดยให้ผู้ช่วยปฐมพยาบาลยืนด้านหลังผู้ป่วย โอบรอบใต้รักแร้ มือข้างหนึ่งกำ โดยหันกำปั้นด้านนิ้วหัวแม่มือ เข้าไปด้านในหน้าท้องผู้ป่วย แล้ววางไว้เหนือบริเวณสะดือ แต่ใต้ลิ้นปี่ มืออีกข้างหนึ่งโอบกำปั้นไว้ และรัดกระตุกที่หน้าท้องขึ้น แล้วเข้าพร้อมๆกันแรงๆ จนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออก หรือจนกว่าผู้ป่วยจะพูดหรือร้องออกมาได้ จากนั้นนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที ทั้งนี้การป้องกันอาหารติดคอขณะกินอาหารมีวิธีดังต่อไปนี้ นั่งตัวตรงขณะกินอาหาร และหลังกินอาหารเสร็จห้ามนอนทันที ควรนั่งพักหรือเดินย่อยสัก 15-20 นาที กินอาหารช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด อย่ากินอาหารขณะเหนื่อย หรือรีบเร่ง ควรพักก่อนสัก 30 นาที อาหารที่กินควรแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ หรือพอดีคำ ไม่ใหญ่เกินไป ลดสิ่งรบกวนขณะกินอาหาร เช่นการพูดคุย การเดิน กินอาหารคำละ1ชนิด อาหารที่มีเนื้อสัตว์หลากหลายชนิดใน1คำอาจสำลักได้ และควรกินอาหารสลับกัน เช่น อาหารที่บดเคี้ยว สลับกับอาหารเหลว หรือให้กลืนอาหารง่ายไม่ฝืดคอ และหากอาหารที่กินแข็งหรือแห้งเกินไป ควรมีน้ำซอส หรือน้ำซุป ช่วยให้เนื้ออาหารชุ่มและนุ่มขึ้น